พี่มิวโอนตังค์ให้หน่อยสิสองพัน
เงินพี่ยังไม่ออกจะเอาที่ไหนล่ะ
บีมต้องใช้ในการสมัครงานไม่อยากให้บีมได้งานไง
เฮ้ย วิ่งมาไม่ดูเลยหรือไง
พี่มิว
บีมไอ้นี่มันเป็นใครรู้จักมันเหรอ
เขาเป็นแฟนเก่าบีมค่ะ
ตอนไหนอะบีม
ความรู้สึกบีมตอนนี้มันเสียไปแล้ว
ของที่เสียเราซ่อมมันได้นะ
ของที่มันเสียไปแล้ว บีมจะทิ้ง แล้วหาใหม่
Lovely Family TV
พี่เดียว ได้ได้ น่ารักจัง
อ้าวบีม
พี่มิว ยังไม่ไปทำงานอีกเหรอ
กำลังจะไป แล้วนี่บีมจะไปไหนเนี่ยเอาชุดใครมาใส่
เอ่อ บีมว่าจะไปสมัครงานยืมชุดเพื่อนมาใส่
อ๋อ
เออพี่มิว
หึอะไรเหรอบีม
บีมขอตังค์หน่อยได้ไหมบีมจะไปสมัครงาน
อืมได้ได้ อ่ะ
แค่นี้เองเหรอพี่มิวมันจะมีพออะไรล่ะ
ก็พี่มีแค่นี้นี่ ที่เหลือพี่ต้องไว้กินข้าว เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
ไม่ต้องมาจับ สองร้อย ชีวิตจะอนาถอะไรขนาดนี้
เย้ เสร็จแล้ว ปิดจ็อบ เอ็ม จี ไดสตาร์เสื่อม ตรวจเลยค่ะหัวหน้าตรวจเลย
แล้วนี่อะไร อย่าบอกนะฝรั่งทำเกิน
หนูน่าจะใส่ไม่ครบอะค่ะหัวหน้า
ช่างมิว ช่างมิว มาดูนี่ให้หน่อยสิ
ได้ครับหัวหน้า
น็อตมันหลงอยู่ตัวนึงอ่ะช่วยดูให้หน่อยสิ
ได้ครับหัวหน้า
เป็นไงบีม วาสนาได้นั่งรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรูหราดีไหม
สุดยอดเลยพี่เดียว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไปเที่ยวรีสอร์ทกันต่อนะ
ไม่ได้
เอ้า ทำไมล่ะ
ก็รถคันนี้คุณปีเตอร์เจ้านายพี่เขาให้มาถ่ายน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็ต้องรีบไปแล้ว
วัยรุ่นเสร็จ
เรียบร้อยครับหัวหน้า
ขอบใจมากนะช่างมิ้ว
ขอบคุณมากนะคะ พี่มิวคนเก่ง
ไม่เป็นไร
ห้าโมงแล้ว ไปกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาทำโอ
เอ่อ ไม่อ่ะ วันนี้ขอตัวแล้วกัน
ตามใจ ไปก่อนนะ
กินอะไรกันดีคะ
เดี๋ยวไปดูก็รู้แหละ
ว่าแต่ มื้อนี้บีมเลี้ยงด้วยนะ
เอ้า ทำไมล่ะ
ก็พี่เอารถหรูมารับบีมแล้ว บีมก็ต้องเลี้ยงสิ ทำไม ไม่มีตังค์เหรอ
เออ
บีม
พี่มิ้ว โอนตังค์ให้หน่อยสิสองพัน
บีม เงินพี่ยังไม่ออก จะเอาที่ไหนล่ะ
ไม่รู้แหละ บีมต้องใช้ในการสมัครงาน ไม่อยากให้บีมได้งานไง อยากให้บีมเสียความรู้สึกไปมากกว่านี้นะ
เอ้าช่างมิ้วไม่กินข้าวเหรอ
อ๋อ พอดีผมมีปลากระป๋องครับซ้อ
แหมประหยัดจังเลยนะฉันจะออกไปกินข้าวจะเอาอะไรหรือเปล่า
เออ ผมขอเบิกเงินล่วงหน้าสองพันได้ไหมครับซ้อ พอดีแฟนผมจะไปสมัครงานครับ
ได้สิ
เอ่อขอบคุณครับ
โอนนะ
ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับซ้อ
ไม่เป็นไร
เอ๊ะ รางวัลออกแล้วนี่ ตรวจลอตเตอรี่ดีกว่า ลูกค้ามา
เฮ้ย วิ่งมาไม่ดูเลยหรือไง
ขอโทษครับ
แกรู้ไหมว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่แกมีปัญญาชดใช้เหรอ
พี่มิว
บีม
บีม ไอ้นี่มันเป็นใครรู้จักมันเหรอ
เออ เออ เขาเป็นแฟนเก่าบีมค่ะ
ตอนไหนอะบีม
ตอนนี้แหละ ความรู้สึกบีมตอนนี้มันเสียไปแล้ว
บีมของที่เสียเราซ่อมมันได้นะ จะได้ใช้มันไปได้นานๆ
ไม่ชอบ ของที่มันเสียไปแล้วบีมจะทิ้ง แล้วหาใหม่
แล้วอนาคตที่เราวาดฝันกันไว้ละบีม บีมจะทิ้งมันได้ลงคอเหรอ
เฮ้ย ไหน ไหนล่ะอนาคตมันตกอยู่ตรงไหน แกยังกินข้าวราดปลากระป๋องอยู่เลยจะพูดถึงอนาคต ไม่ได้เจียมกันลาหัวซะเลย
มีเรื่องอะไรกันอ่ะ
ป้า ไอ้ลูกน้องกระจอกกระจอกของป้า มันมาชนรถผม ป้าจะรับผิดชอบยังไง
อือหือเรียกป้าเลยเหรอ ฉันว่าไม่ใช่รถเธอแล้วมั้ง
ป้า ป้ารู้ได้ไง
ทำไมฉันจะไม่รู้ก็รถคันนี้มันเป็นของคุณปีเตอร์เจ้าของบริษัท ซี วี เอ็ม ซึ่งก็คือลูกชายฉันเอง
ฮะ ลูกชาย คุณคือซอจุ๋มเหรอครับ
ใช่ นี่แหละซอจุ๋ม
ขอโทษครับขอโทษ
พี่มิว บีมมีเรื่องจะบอกพี่มิวอย่างเป็นทางการ
เอาสิ พี่ก็มีเรื่องอยากจะบอกบีมเหมือนกัน เราพูดพร้อมกันนะ
ได้ เราเลิกกัน
พี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อะไรนะพี่มิว
เอ๊ะ รางวัลออกแล้วนี่ ตรวจลอตเตอรี่ดีกว่า รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน บีมเรารวยแล้ว ลูกค้ามา
พี่มิวคืนดีกันนะ
บีมแล้วพี่ล่ะ
ไปพี่มิวคืนดีกับบีมนะ
อืมนางอสรพิษ
ปอย ความรักพี่มันพังลงแล้ว แล้วพี่ก็จะไม่ซ่อมมันด้วย
เอากุญแจรถลูกชายฉันมาด้วย
ซอแล้วผมจะกลับยังไงล่ะครับ
เอามา
ครับ นี่ครับ งั้นผมกลับก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าฟ้องคุณปีเตอร์นะครับ
พี่เดียวพี่เดียวรอบีมด้วยพี่เดียว พี่เดียว
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม
และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย